วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2563 ก็จะพูดเรื่องอุปสรรคในการเข้าถึงความจริง คนในยุคไหนยุคไหนรวมถึงยุคปัจจุบันด้วย สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงความถูกต้องความจริงของคนที่สำคัญสำคัญคืออยากจะพูดถึงคำว่าทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเชื่อแต่ละคนก็จะมีความเชื่อที่ต่างๆกัน โดยเฉพาะความเชื่อของสังคม ซึ่งถูกฝังเนี่ยเรียกว่า ฝังกันมานานกลายเป็นความเชื่อของสังคม เช่นบอกว่าระบบประชาธิปไตยเป็นระบบที่ดีที่สุดแล้ว การศึกษาอย่างนี้เป็นระบบการศึกษาที่ดีที่สุดแล้ว ศาสนาพุทธเราชาวพุทธเนี่ยคำสอนต่างๆมันถูกแล้วโดยที่ไม่ได้นำมาใคร่ครวญใหม่ เมื่อใคร่ครวญใหม่ทีใดมันก็จะถูกความเชื่อความยึดมั่นถือมั่นกับความเชื่อนั้นๆที่มีอยู่เก่ามันล่าเข้าไปสู่ความเชื่อเดิมก็เรียกว่าพายเรือในอ่างนะครับ คิดทีไรใคร่ครวญทีไรก็ถูกความเชื่อเดิมๆเนี่ยมันผูกมัดไว้ผูกมัดไว้มันน่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องฝึกจิตให้เป็นอิสระนะวางความเชื่อเดิมๆความคิดเดิมๆที่มันเคยฝังวางอยู่ทำจิตให้เป็นอิสระจากความเชื่อใดๆเนี่ยสิ่งนี้มันสำคัญมากเมื่อเราวางแล้วเนี่ยเราอาจจะค้นพบความจริงได้โดยการเรียกว่าใช้หลักกาลามสูตรเราคิดใคร่ครวญจนกว่าจะพบว่าความจริงเป็นอย่างไรคิดใคร่ครวญจนกว่าจะพบว่าความจริงเป็นอย่างไรโดยอาศัยการคิดเรื่องยากๆก็เริ่มต้นจากเรื่องสามัญสามัญเรื่องของชีวิตเราแล้วก็ร่างกายของเราใจของเราความเป็นอยู่ของเราแล้วก็นำอุปกรณ์นำองค์ประกอบเหล่านี้มาเชื่อมโยงกับการกับมันค่อยๆซับซ้อนขึ้นเมื่อเราอยู่คนเดียวเนี่ยเรากินอยู่อย่างไรมีชีวิตอย่างไรถึงจะดี ถ้าเราอยู่กันหลายๆคนเราจะเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างไรมันถึงจะดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องของ การศึกษาเรื่องของการเศรษฐกิจเรื่องของการปกครองการเมืองเนี่ย เรื่องของการตัดสินว่าความเนี่ย เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย มาจากจุดนี้แหละเรื่องของคนนี่แหละ จากคนหนึ่ง มาสัมพันธ์กันเป็นสองคนสามคนสี่คน นะครับ ก็สรุปมาย้อนกลับมาที่ประเด็นเดิมนะ อุปสรรคที่สำคัญของการเข้าถึงความจริงคือ ความคิดความเชื่อที่เรามักจะถูกความเชื่อเดิมๆเนี่ยมันฝังไว้ ว่าอันนี้มันถูก โดยเฉพาะความเชื่อที่มันเชื่อมันมากันมาต่อเชื่อความเชื่อที่สืบต่อกันมานะ เชื่อสืบกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเราแล้วเช่น เราบอกว่าเนี่ย พระพุทธศาสนาเนี่ยนะ สอนให้เรา เรียกว่า รักบุญกลัวบาปเนี่ยเราก็ต้องกลับมาถามมันจริงหรือเปล่าไอ้บุญบาปจริงๆเป็นยังไง ให้เชื่อเราให้เราเชื่อนรกสวรรค์เนี่ยนรกสวรรค์ตายไปแล้วไป ทำบาปแล้วไปนรกทำบุญแล้วไปสวรรค์มันเป็นยังไงเรากลับมา ใคร่ครวญดูใหม่ ถ้า ไอ้ความกตัญญูดีจริงหรือไม่ปัจจุบันก็กลายเป็นเรื่องถกเถียงจริงๆนะ ถ้ามันเป็นแค่ความเชื่อ มันยังไม่เป็นความจริงที่เราเห็นเนี่ยมันก็มันคล้ายมัน วันหนึ่งมันเปลี่ยนได้ นะครับ ในความเชื่อที่เราควรจะมา ใคร่ครวญให้มันแน่ชัดเพราะมันเป็นประเด็นอยู่นะ เช่นว่าระบบกษัตริย์นี่ดีจริงแค่ไหนเนี่ยเราควรปฏิรูปหรือไม่ พุทธ การปกครองระบบประชาธิปไตยที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันดีหรือยังมันต้องแก้ไขที่ไหนไหม ระบบการเลือกตั้งต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ย มันดีจริงไหม ทหารเนี่ยที่เขาบอกว่าทหารมันต้องมีการ ปฏิรูปสถาบันทหารระบบทหารนะ เนี่ยก็ต้องมาถามดูนะถ้ามันดีจริงมันก็ไม่ปัญหานะ ปัญหาอยู่ที่ไหนที่เรา มองมันผิด <laughs> เมื่อมันผิดจริงแล้วเราเห็นมันผิดจริงๆนะครับเนี่ย ก็ต้องตั้งคำถามนะ อย่าเพิ่งเชื่อมันที่ว่าเราเชื่อต่อกันมาเชื่อความเชื่อที่เชื่อสืบกันมาความเชื่อที่มันเชื่อกัน ใครก็เชื่อนะอย่าไปเชื่อมันจริง นี่คือกาลามสูตรนะ ความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยนะพูดไปแล้วนะ ความเชื่อเรื่องการศึกษาที่ว่าเราบอกเราก็สอนเราใช้วิธีที่สอนกันในโรงเรียน หรือแม้แต่ว่าพ่อแม่สอนลูกวิธีสอนที่ผ่านมามันถูกต้องหรือยัง ถูกต้องแค่ไหนต้องแก้ไขอย่างไรบ้างเนี่ยนะเนี่ย ก็เราต้องการเนี่ย ให้มันดีขึ้นนะเนี่ยโลกมันต้องพัฒนานะครับ การที่ว่า เราค้นพบว่า ความเชื่อเก่าๆมันผิดเนี่ยมันไม่ถูก 100% และเราไปพบข้อผิดพลาดมันไม่ใช่ว่าเราจะไปอกตัญญูหรือไม่เคารพคนโบราณนะ บรรพบุรุษของเรานะไม่ใช่เราไม่เคารพเนี่ยพ่อแม่เราทำผิด เราไปค้นพบว่าพ่อแม่สมัยพ่อแม่หรือพ่อแม่ทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพหรือเราไม่กตัญญู เนี่ย ก็ต้องเคารพอยู่นะในฐานะที่ท่านเคยสั่งสอนเราให้เรามาถึงจุดนี้ ให้การอบรมมาเนี่ยมาถึงจุดนี้ความรู้มันมาใช้มาได้ถึงจุดนี้ แต่ถึงวันนี้เราต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยไม่เนี่ยต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยน เราเคารพท่านที่ท่านสั่งสอนเรามีพระคุณต่อเรา เกื้อกูลเรามาถึงจุดนี้นะครับ ในเรื่องที่เราจะทำให้มันดีขึ้นไม่ใช่เรื่อง ที่ว่าไปอกตัญญูหรือขาดความเคารพ มันต้องเราต้องทำให้ดีขึ้นเรียกว่าเป็นอภิชาติบุตรนะ บุตรที่ดีกว่าพ่อแม่เนี่ย มีคุณธรรมมากกว่ามีความรู้มากกว่ามีความสามารถมากกว่านะครับ ต้องเป็นอภิชาติบุตรนะพ่อแม่ก็จะดีใจนะถ้าลูกมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมมากกว่านะ เนี่ย ถ้าเรามีคุณธรรมจริงแล้วก็ไม่เป็นอกตัญญูหรอกนะท่านสอนให้เรามันก็ดีที่สุดแล้วที่ท่านรู้ท่านเห็น ท่านทำให้เราดีที่สุดแล้วนี่ นะครับเราก็ทำต่อไป นี่ก็จะเห็นถึงบุญคุณของท่านนะครับไม่ใช่อกตัญญู ท่านทำที่ที่ท่านรู้ได้ทำได้ ไม่ใช่อกตัญญูหรือว่าขาดความเคารพนะครับ เรื่องสถาบันกษัตริย์เรื่องระบบการปกครองเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรเหมือนกันนะไม่ใช่เราไป ท่านทำให้เราดีมาถึงขนาดที่ท่านทำได้นะ เนี่ย แต่เรามาเห็นว่ามันพัฒนาให้ดีกว่านั้นก็พัฒนาไปนะ ไม่ใช่ไปโกรธไปเกลี้ยวไปอกตัญญู นะไปด่าว่าท่านผิดอย่างนู้นอย่างนี้นะไปล้อเลียนลบหลู่นะ การลบหลู่คุณท่านเนี่ยเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ยกตนเทียมท่านก็เป็นกิเลสอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้จิตใจเราเศร้าหมองแล้วหาความเจริญไม่ได้ เพราะว่าความอกตัญญูนี่นะ อกตัญญูนี่น่ากลัวที่สุดนะครับ เนี่ยใครเป็นคนอกตัญญูแล้วคนนั้นคบไม่ได้ นะครับ พาโลกเสียพาเสื่อมนะครับ เนี่ยใครอกตัญญูนี่นะเป็นคนชั่ว <laughs> คนดีต้องกตัญญูนะกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีครับ สุดท้ายก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ฟัง ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ตามสมควร